สวัสดีครับ วันนี้จะพามารีวิวร้านชาบูบุฟเฟ่และซูชิพรีเมียมนะครับ มากันที่ร้านมาซารุสาขา CDC ครับ หลายคนที่ดูอยู่เนี่ยผมว่าคงเป็นลูกค้าประจำกันอยู่ไม่น้อยเลยนะครับ ร้านเขาเนี่ยจะอยู่ที่ชั้น 2 ครับ มาดูกันเลยว่าที่นี่ดียังไงนะครับ บุฟเฟ่มี 3 ราคาครับ สามารถนั่งทานได้ 2 ชั่วโมงนะครับ ก็จะมีพรีเมียมบุฟเฟ่ครับ ราคา 688 ครับ แพลทินัมบุฟเฟ่ครับ ราคา 888 และ Prestige บุฟเฟ่ราคา 1288 ครับ ฉลองครั้งแรกเลยนะครับ ด้วยการจัดชุดใหญ่ไปเลยแล้วกัน 1288 ครับ ถ้าพร้อมแล้วลุยเลยครับ มาดูชาบูกันก่อนครับ ผมสั่ง 2 น้ำซุปนะครับ เป็นน้ำซุปต้มยำแซ่บมากๆครับ เป็นรสชาติน้ำต้มยำจริงๆ ถูกใจคอต้มยำสไตล์ไทยๆ แน่นอนครับ กับอีกอันนึงเป็นน้ำซุปน้ำดำครับ หอมหวานกลมกล่อมสไตล์ญี่ปุ่นครับ ระหว่างรอน้ำเดือดเนี่ยเรามาดูเนื้อกันดีกว่าครับ ใครสายเนื้อแบบผมต้องถูกใจแน่นอนครับ เพราะที่นี่เขามีเนื้อให้เลือกเยอะมากเลยครับ อันนี้เป็นสันคอวากิวออสเตรเลียนะครับ อันนี้เป็นเอาไซด์นะครับหรือเนื้อสะโพกนะครับ ส่วนอันนี้นะครับเป็นคารูบินะครับจะมีมันเยอะนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นบริสเกตวากิวออสเตรเลียนะครับ อันนี้เป็นโมโมนิกุนะครับหรือเนื้อลูกมะพร้าว แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อแกะนิวซีแลนด์นะครับ แล้วก็อันนี้เป็น Black Angus นะครับ คือเนื้อเขามีให้เลือกเยอะมากมายครับ ตรงนี้เป็นบาร์ผักนะครับ เราสามารถไปตักเองได้เลยนะครับ แล้วก็น้ำจิ้ม อันนี้เป็นน้ำจิ้มสุกี้ครับ น้ำจิ้มเขารสจัดจ้านอร่อยมากเลยนะครับ หรือถ้าใครอยากได้แบบ original เนี่ยก็ต้องเป็นพอนสึครับ น้ำเดือดแล้วนะครับ ลุยกันเลยนะครับ เนื้อบางๆครับ เอาไปแกว่ง 2-3 ที แล้วเอาขึ้นเลยอย่าให้สุกมากนะครับ นี่แหละทีเด็ดเลยนะครับ ชาบูต้องกินแบบนี้นะครับ ผมไม่ใช่เอาไปต้มจนเปื่อยอย่างนั้นก็เสียรสชาติของเนื้อหมดเลยนะครับ แต่ทีมงานเราบอกไม่ทันใจ <laughs> เอาลงไปแบบนี้เลยครับ ง่ายดี แล้วก็อย่างที่บอกครับว่าน้ำต้มยำเนี่ยแซ่บมากๆ เอากุ้งลงไปใส่ก็เป็นต้มยำกุ้งอร่อยๆจานหนึ่งเลยนะครับ อื่นๆก็มีอีกเยอะเลยครับ มีปลาหมึกสดครับ เนื้อปลาเก๋าสดๆหวานๆครับ อันนี้เป็นฟองเต้าหู้ทอดนะครับ มาต่อกันที่ซาซิมิครับผม นี่คือ Prestige ซาซิมิเซตนะครับ โอ้โห อันนี้คือจานเบ้อเร่อเลยนะครับ อันนี้ก็จะมีแซลมอน ทูน่า กุ้งหวาน ปลาฮามาจิ ปลาซาบะ ปูอัด ไข่หวาน หอยเป๋าฮื้อ และหอยเชลล์โอตาเตะนะครับ มาอย่างละ 3 ชิ้นพอดีคำครับ โอ้โห บอกเลยว่าซาซิมิของเขาโคตรดีเลยนะครับ แซลมอน lover จัดเป็นซาซิมิแซลมอนอย่างเดียวแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นหมึกซาซิมิครับ หวานๆกรุบๆเลยครับ มาดูกันที่ซูชิกันบ้างครับ ยกทัพมาแบบจุใจเลยเช่นกันครับ ไฮไลท์เลยคืออันนี้ฮะ ซูชิหน้าฟัวกราครับ ทุกคนดูฟัวกราดีมาแบบชิ้นใหญ่ๆ อลังการเลยครับ คำนี้อร่อยมากๆครับ ซูชิที่นี่นะฮะบอกเลยว่าเด็ดมากๆ เพราะว่าเชฟเขาจะทำโชว์ให้เห็นกันสดๆ มีตู้โชว์วัตถุดิบเราสามารถเดินไปดูได้เลยนะครับ เขาใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆ สั่งได้เลยนะครับ ซูชิก็มีเยอะเลยครับ ทั้งซูชิทูน่าครับ หอยเชลล์ ปลาฮามาจิ อันนี้เป็นแซลมอนซากุระครับ อันนี้ผมชอบมากเลยนะครับ เป็นซูชิเนื้อวากิว ลนไฟเบาๆ มีปลาแห้งและไข่กุ้งโรยมาข้างบน อันนี้คือแบบนุ่มละลายในปากเลยนะครับ อันนี้เป็นซูชิโรลครับ top ด้วยฟัวกรา คือซูชิที่นี่อร่อยทุกคำจริงๆครับ แล้วก็สัมผัสได้ถึงคุณภาพจริงๆ เพราะว่าพวกปลาต่างๆ หรือหน้าที่ top มาด้านบนเนี่ยชิ้นใหญ่มากๆครับ ดูอย่างปลาไหลดิครับ อันนี้คือใหญ่นุ่มชุ่มฉ่ำเลยนะครับ อันนี้ก็ทีเด็ดเป็นซูชิปราสาทครับ ประกอบไปด้วยเอ็นกาวะข้างล่างนะครับ ปลาไหลตรงกลาง และมีฟัวกราอีกด้านบนครับ อีกอันนึงนะครับเป็นเอ็นกาวะโฮตาเตะ และเปลือกส้มยูสุครับ คำนี้กินแล้วสดชื่นมากครับ กินซูชิแล้วนะครับ มาตัดเลี่ยนกันด้วยน้ำซุปดีกว่า อันนี้เป็นน้ำซุปเนื้อตุ๋นอร่อยมากๆครับ อร่อยกลมกล่อม แล้วก็ตัดเลี่ยนได้ดีนะครับ side dish ก็มีนะครับ ของกินเล่นก็เยอะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิมจิ ยำสาหร่าย หรือถั่วแระญี่ปุ่นครับ สเต็กก็มีนะครับ มีทั้งสเต็กแซลมอน สเต็กวากิว แล้วก็อันนี้ปีกไก่ทอดมีชีสขึ้นมาด้านบนด้วยครับ อันนี้ทีเด็ดเลยครับ หอยนางรมญี่ปุ่นจากฟาร์มที่ดีที่สุดที่เลี้ยงอยู่กลางทะเลเลย จะมีรสชาติ creamy หวาน มัน แล้วก็มีกลิ่นเปลือกส้มนิดๆ สดชื่นมากๆครับ อันนี้โครเกะชีสบอลยืดๆนะครับ ถูกใจเด็กๆเลย ส่วนอันนี้เป็นสลัดโรลอะโวคาโดครับ แล้วก็มีแซลมอนดองด้วยนะครับ ชิ้นใหญ่ๆครับ ซอสเนี่ยหวานซึมเข้าเนื้อแซลมอนเลยครับ อันนี้เป็นเมนูพิเศษครับ เป็นฮะเก๋า charcoal ข้างในเป็นกุ้งและทรัฟเฟิลครับ คำนี้หอมกลิ่นทรัฟเฟิลขึ้นจมูกมาก เอาเป็นว่าผมขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ที่ไม่สามารถรีวิวได้ครบทุกอย่าง เพราะมันเยอะมากจริงๆครับ มากันที่ของหวานกันบ้างดีกว่า ของหวานที่นี่หลายคนแนะนำนะครับ เพราะว่าดีทั้งหน้าตาและรสชาติ ที่นี่ทำกันจานต่อจานครับ แต่อาจจะต้องรอนิดนึงครับ อันนี้นะครับเป็นวอฟเฟิลกับไอศครีมวานิลานะครับ แล้วก็อันนี้เป็นวอฟเฟิลกับไอศครีมช็อกโกแลต แล้วก็อันนี้แปลกนิดนึงนะครับ อยากลองสั่งมากินเป็นไอศครีมกับมิโซะหรือว่าเต้าเจี้ยวนั่นเองนะครับ แต่ปรากฏว่ามันอร่อยมากและเข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อครับ สรุปเลยแล้วกันครับ ใครที่ชอบบุฟเฟ่ชาบู ซูชิ ซาซิมิ มากันเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ คุณภาพคุ้มราคาครับ ผมก็ขอสมัครเป็นลูกค้าประจำเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ